สวัสดีครับเพื่อนๆช่อง Vinter Story ครับวันนี้ปะป๋าเด่นนะครับมาที่ชายหาดบางแสนนะครับผม ก็ออกมาตั้งแต่ประมาณช่วงตีห้าครึ่งนะฮะก็มาถึงที่นี่ก็ประมาณ6 โมงกว่านะครับ ก็มารับแสงเช้ากันเลยทีเดียวนะฮะบรรยากาศตอนนี้ดีมากฮะลมเย็นสบายนะบรรยากาศอยู่ประมาณสัก 20 กว่าองศาเท่านั้นเองนะครับตอนนี้ก็เด็กๆนะฮะน้องมาสเตอร์น้องมาวินนะครับก็หลับอยู่ในรถนะครับก็เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวเราจะไปหาข้าวทานที่ โกอั๋นนะครับซึ่งเป็นร้านติ่มซำนะฮะที่อยู่ใน แถวทางด้านของอ่างศิลานะครับก็เดี๋ยวโปรดติดตามช่อง Vinter Story เดี๋ยวผมถ่ายบรรยากาศยามเช้าที่ ชายหาดวอนนะฮะชายหาดบางแสนที่นี่ให้ดูกันนะครับ วันนี้เราอยู่ที่โกอั๋นอ่างศิลานะครับผมเอามาตื่นมาตั้งแต่เช้าเลยแล้วพาน้องมาวินกับน้องมาเตอร์มากินข้าวนะครับ แต่ว่ายังไงเอ่ยพี่มาเตอร์ไปไหน
อยากนอนไม่อยากกินข้าวเลย
พี่มาเตอร์อยากนอนใช่ไหมคือมาเช้าเวอร์เดี๋ยวแม่เข้าไปหาที่นั่งนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้จะกินอะไรบ้างก็ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ที่ร้านโกอั๋นอ่างศิลาแล้วนะครับ นี่ นะครับเดี๋ยวเวลาสั่งเนี่ยนะครับเขาก็จะมีตู้ทางด้านนี้ใช่ไหมครับพอสั่งได้ของเสร็จอะนะฮะเดี๋ยวเราก็จะไปจ่ายตังค์ที่บริเวณแคชเชียร์นะแล้วเดี๋ยวเขาจะ ทำการนึ่งมาให้แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากได้รายการอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถที่จะไปสั่งที่หน้าเคาน์เตอร์ได้เลย อันนี้เป็นถาดที่แม่ใหม่เลือกมานะครับก็เดี๋ยวต้องไปจ่ายตังก่อนแล้วก็เดี๋ยวเขาจะนึ่งมาให้เรานะครับเนี่ยก็ประมาณนี้นะ ที่ร้านเนี่ยเขาก็จะมีชุดถ้วยชามแบบนี้นะครับให้เราไป หยิบบริการด้วยตัวเองแล้วก็มี น้ำเปล่านะฮะถ้าใครจะกินน้ำชาเนี่ยเขาก็มีบริการฟรีเช่นเดียวกันแต่ถ้าจะสั่งน้ำอื่นๆเนี่ย ก็มีบริการนะครับโดยสั่งเพิ่มเติมนะก็ประมาณชาเย็นอะไรพวกนี้ก็แก้วละ30กว่าบาทไม่แพงถ้าเป็นพวกกาแฟก็ประมาณ50บาทนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูน้ำจิ้มนะฮะน้ำจิ้มจะมีด้วยกัน3แบบนะฮะ ก็นี้เป็นแบบแรกนะครับ มันจะคล้ายๆเป็นซอสนะฮะแล้วก็แบบที่2นะฮะอันนี้จะเป็นจิ๊กโฉ่วแบบที่เรากินทั่วๆไป
ป้าหนูเอาอันสีดำ
ครับผมแล้วก็สุดท้ายนะฮะมันจะเป็นเหมือน
พริก
น้ำส้มนะครับ อันนี้ นะ น้ำจิ้มมีทั้งหมด3แบบนะครับสำหรับโกอั๋นนะฮะ แล้วเวลาเราไปสั่งอะไรก็ตามแต่นะครับเราจะต้องแจ้งที่เบอร์โต๊ะนะฮะว่าเรานั่งอยู่โต๊ะไหนนะครับแล้วเดี๋ยวเขาก็จะมาเสิร์ฟตามโต๊ะนะฮะวันนี้สั่งไปค่อนข้างเยอะก็เดี๋ยวมาดูกันว่า จะมีอะไรบ้างนะครับก็เดี๋ยวรอก่อนนะครับ เชียวแวบ ได้อาหารมาแล้ว อันนี้ของน้องมาวินนะครับตอนนี้น้องมาวินกินปลาต้องโกอยู่นะแล้วก็มี ติ่มซำมาแบบจุกๆเลยนะฮะเดี๋ยว ป้าเด่นจะรีวิวให้ดูนะว่ารสชาติจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับสำหรับวันนี้ที่ร้านโกอั๋น อ่างศิลานะครับผม ลองชิมปลาต้องโกนะครับจิ้มด้วยสังขยานะครับ คือเขาก็ทอดมาแบบร้อนๆเลยนะ แล้วตัวสังขยาก็ ดีมาก มันจะไม่ได้ ข้นเกินไปอ่ะ นะครับยังมีความแบบนมๆอยู่อ่ะ อร่อยดี คือตอนนี้นะครับอุปสรรคคือโต๊ะมันเล็กมากครับที่นี่คือคนแน่นมากๆอันนี้ก็เป็น American breakfast นะครับที่สั่งมานะฮะ แล้วก็ยังมี บักกุเตนะฮะ แล้วก็ยังมี ปลาท่องโก นะหลายๆอย่างผมคิดว่าค่อนข้างอร่อยเลยทีเดียวอ่ะนะครับ แต่ว่าอุปสรรคคืออย่างที่บอกนะฮะมันไม่สามารถที่จะ ถ่ายได้จริงๆนะครับก็เดี๋ยวชิมแล้วเดี๋ยวไปสรุปให้ฟังแล้วกันนะครับ
เรามากันที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำทางทะเล ม.บูรพา บางแสนนะครับ
นี่นะครับเดี๋ยวพาน้องมาเตอร์น้องมาวินมาดู สัตว์น้ำนะครับที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำที่บางแสนนะครับผมนี่ก็แบบปลาแบบน่ารักน่ารักใช่ปะ
ใช่มัน
ปลาเหมือนปลาการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ย นี่ตรงนี้เป็นแมงกะพรุนนะฮะแมงกะพรุนเรามาดูแมงกะพรุนของจริงกันแล้ว นี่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 
เลือกแสง
โอ้ยมันเรืองแสงด้วยโอ้แมงกะพรุนเยอะเลยแมงกะพรุนเรืองแสง
นี่อยู่หลัง
นี่ดูแมงกะพรุนสวยงามมากเรืองแสง โอ้ยดูแมงกะพรุนสีแดงนี่น้องมาวินบอกแมงกะพรุนสีแดงโอ้โห ไปกันต่อไปกันต่อ อันนี้มันมาแบบมากับเพื่อนมันเยอะมากเลยอ่ะมันไม่ยอมแยกจากกันเลยอ่ะ
ผมคิดว่าน่าจะพันตัว
โอ้เยอะไปผจญภัยกันต่อครับไปต่อครับไปต่ออีกโซนหนึ่งนะฮะ อุ้ย
มีซากเรืออยู่ข้างใต้ด้วย
มีซากเรืออยู่ข้างใต้ด้วยเหรอมีจริงๆด้วย
โจรสลัดเขาดำน้ำเข้าไปเลยนั้นแล้วก็ตาย
ไปดูตรงอื่นบ้าง อุ้ยอันนี้ใหญ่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 จริง มีซากเรือด้วยตรงนู้นมีซากเรือนี่มาสเตอร์ดูข้างบนนี่มองขึ้นไปข้างบนนี่เห็นปะ นี่ เป็นน้ำหมดเลย น่าจะเป็นทางออกแล้วล่ะเมื่อกี้ที่เราไปยืนตรงนั้นนะตรงนี้มีที่นั่งให้ดูเลยนะเนี่ยอลังการมากครับ เมื่อกี้จากอควาเรียมนะฮะก็ออกมาก็จะมีพวกพิพิธภัณฑ์หอยให้ดูด้วยนะครับ ก็ที่นี่ก็ทริปสั้นๆนะฮะที่บางแสนนะครับเป็นพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำทางทะเลของม.บูรพานะครับผมสำหรับค่าเข้านะฮะของผู้ใหญ่ก็คือ80 บาทนะของเด็กๆหนูๆคนละ40 บาทนะครับ พวกเราจะไปไหนต่อฝากติดตามชม ช่อง Vinter Story นะครับ เราอยู่ที่ทำฟาร์มดีชลบุรีนะครับผมแถวห้วยกะปิก็วันนี้พาเด็กๆมาเที่ยวที่ชลบุรีนะครับก็เดี๋ยวจะไปดูว่ามีกิจกรรมอะไรให้เด็กๆทำบ้างนะฮะแต่ได้ข่าวว่ากิจกรรมแน่นมากๆนะครับโปรดติดตามนะครับอันนี้ระหว่างที่เดี๋ยวเราจะเข้าไปทำกิจกรรมนะฮะตรงนี้เขามีให้เด็กๆปีนเล่นด้วยนะฮะแล้วก็แบบมีชิงช้ามีสไลเดอร์มีทรายให้เด็กๆเล่นนะฮะแล้วก็เดี๋ยวไปดูตรงนี้กัน มีผักปลอดสารพิษขายด้วยต้นละ20 บาทเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับว่าที่ทำฟาร์มดีแห่งนี้ที่ชลบุรีจะมีอะไรให้พวกเราเที่ยวบ้างนะครับจุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่ให้เช่าจักรยานนะครับก็มีจักรยานให้เลือกทั้งขาไถทั้งจักรยานทั่วไปนะฮะอันนี้ก็ค่าเช่าคันละ50 บาทแล้วก็มีค่ามัดจำ100 บาท จักรยานก็ประมาณนี้ เดี๋ยวน้องมาสเตอร์น้องมาวินจะขึ้นไปเดิน สะพานลิงข้างบนนะครับ ตรงนี้นะครับเขาบอกว่ารับน้ำ5 คนเดิน ดูน้องมาสเตอร์นะครับน้องมาสเตอร์บอกกลัวมากเลย ไปต้องกลัวครับลุยได้เลยนี่มันเป็นสะพานลิงแบบนี้สไลเดอร์ลงไป1 2 3ไปแล้ว
ไม่เอาหรอก มาเลยมาเลย ทรายเข้ารองเท้า น้องทรายเข้ารองเท้าแล้วเมื่อกี้ผมแล้ว
เดี๋ยวเราไปดูนะมันมีพายเรือให้อาหารปลาผักปลอดสารพิษ ฟาร์มเป็ดแล้วก็ไก่อารมณ์ดี เดี๋ยวน้องมาวินจะพาไปให้อาหารไก่อารมณ์ดีกันนะ ที่นี่ก็แบบบรรยากาศค่อนข้างจะร่มรื่นดีนะครับแล้วก็แบบมี กิจกรรม หลากหลายให้เด็กๆทำนะครับ นู่นไงเขาให้อาหารไก่กันหรือเปล่าลูกไปดูดิ เมื่อกี้เราเข้ามาไม่ได้ซื้ออาหารมานะเดี๋ยวเราออกไปซื้ออาหารให้กับ น้องกระต่ายน้องปลาก่อนนะครับ น้องมาสเตอร์น้องมาวินเช่าจักรยานมาละ น้องมาวินก็ขาไถเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวไปดูให้อาหารสัตว์กันนะครับสถานที่ที่นี่นะครับถ้าเทียบกับประจิบฟาร์ม ที่นนทบุรีที่นี่ถือว่าใหญ่กว่าเยอะมาก มีพื้นที่เขียว เยอะกว่านะครับแต่ว่าเรื่องของกิจกรรมเนี่ย เขาจะเป็นลักษณะของ ฟรีดอมนะฮะคือ ไม่ได้มี ไกด์หรือว่าไม่ได้มีครูฝึกให้นะครับก็คือเด็กๆเลือกที่จะทำกิจกรรมเอานะครับ ไม่บังคับว่าจะต้องซื้อแพ็กเกจหรืออะไรอย่างนี้นะฮะก็จะเป็นกิจกรรมแต่ละฐานเลยเดี๋ยวมาดูน้องมาวินให้อาหารกระต่ายกันนะ โอ้โห มีหลายกรงลูกมันอาจจะอิ่มมาฝั่งนี้มั่งมาวิน ไปดูตรงนู้นมั่ง น้องมาวินชอบมากเลยให้อาหาร กระต่าย เดี๋ยวน้องมาวินต้องไปเอาจักรยานมาด้วยนะลูกนะระวังกระต่ายกัดนิ้วนะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันนะครับตรงนู้นเป็นคอกแพะคอกแกะนะโอ้โหน้องมาวินซิ่งมากไปแล้ว เอาน้องมาวิน ไปคอกแพะคอกแกะเร็วไปไหนแล้ว
หนูจะเอาของมา
ตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นมุมแบบว่าสไลเดอร์โคลนนะฮะ แต่วันนี้เด็กๆเนี่ยไม่กล้าเล่นนะดูแล้วนะแล้วก็มีห้องอาบน้ำอยู่ทางด้านนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นแบบที่ให้อาหารเป็ดใช่ป่ะเมื่อกี้ตอนที่ เราเดินเข้ามาเนี่ยเขาจะมี ตัวตู้ที่สำหรับจ่ายอาหารเป็ดนะครับอันนั้นก็20 บาท ไปมีด้วยเหรอให้อาหารจระเข้ อันนี้นะฮะจะเป็นตู้ที่ว่าหยอดอาหารเป็ดนะเขาใส่ไปเหรียญ10 2เหรียญนะครับแล้วก็เอาตัวถาดภาชนะตรงนี้ไปรองนะแล้วเดี๋ยวมันจะออกมาแล้วเราก็ไปให้อาหารของน้องเป็ดนะฮะแล้วก็แต่ละที่เนี่ยก็โอเคสิ่งที่ดีอย่างก็คือว่าเขามีจุดล้างมือเยอะมากๆเลย ตรงนี้ก็ระหว่างทางเนี่ยเขาก็มีแบบ ปลูกผักเหมือนแบบปลูกผักออร์แกนิกนะ นี่มานี่ตรงนี้ก็จะมี จุด นมแพะนมแกะ นี่น้องมาสเตอร์มาให้อาหารแพะนะครับ โอ้ยแพะมันเข้าปากบ้างไหมมันหล่น ดูมันโอ้ เหมือนจะหล่นหมดเลยอะดูดแรงมากน่าจะหิวน่าจะหิว เอา น้องมาวินอ๋อน้องมาวินให้น้องน้อยให้น้องน้อย น้องน้อยไม่ได้กินเลยเจอตัวใหญ่แย่ง ผักออร์แกนิกที่เขาปลูกนะฮะเขาก็มีจำหน่ายด้วยนะ แบบเนี้ยแบบอย่างเงี้ยฮะ หนึ่งพุ่มเนี่ย20 บาทถ้าเกิดใครชอบทานสลัดนะซื้อกลับไปได้นะครับ ปลูกสวยมากแล้วก็ปลูกบนเป็นลักษณะของไฮโดรโปนิกเหมือนกัน ทางด้านนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบ ไว้เป็นที่แบบถ่ายรูปสวยๆอะไรเงี้ยนะก็เหมือนแบบจำลองบรรยากาศแบบท้องไร่ท้องนามาอะไรเงี้ยนะแล้วก็แบบมีแคร่แบบให้นั่งเล่น ลมเย็นมากแล้วเขามีต้นไม้ ใหญ่นะครับต้นไม้ใหญ่ เดี๋ยวนั่งพักก่อนนะครับหลังจากที่ไปให้อาหารสัตว์มาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราจะเข้าไป หาอะไรทานสักหน่อยนะครับเพราะว่าอากาศมันร้อนมากๆเลยแล้วก็ที่นี่เนี่ยเขาก็มี คาเฟ่ ที่ทำของทำฟาร์มดีเนี่ยเขาก็มีคาเฟ่ด้วย นะครับคาเฟ่เขาก็ชื่อทำฟาร์มดีคาเฟ่แอนด์ฟาร์ม ตอนนี้เข้ามาที่คาเฟ่นะครับเมนูอาหารหลากหลายอยู่เหมือนกันนะฮะส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบเมนูสุขภาพหน่อยนะฮะ พวกสลัดอะไรพวกนี้นะแล้วก็กาแฟที่นี่เขาก็ไม่ได้แพงเวอร์นะฮะก็ราคาก็โอเคอยู่นะ ก็สำหรับที่ทำฟาร์มดีคาเฟ่แห่งนี้นะครับประเด่นก็สั่งมาเป็นเอสเปรสโซ่1ช็อตนะฮะเพราะว่าง่วงนอนมากเลยแล้วเขาก็เสิร์ฟมาคู่กับ น้ำเปล่าน้ำแข็งนะฮะก็เดี๋ยวจะลองชิมหน่อยว่ารสชาติที่นี่จะเข้มข้นแค่ไหนนะครับผมเป็นเอสเปรสโซ่นะฮะ ดมจากกลิ่นแล้วเนี่ย ค่อนข้างที่จะเข้มข้นพอสมควรอันนี้ก็1ช็อตนะฮะเดี๋ยวจะชิมหน่อย ตัวเนื้อกาแฟ เข้มข้นดีมาก แล้วก็หอมนะฮะแล้วก็ไม่ได้ขมมากมันเป็นกาแฟรสจัดจ้านมากๆเลยนะฮะแล้วก็จิบเข้าไปนี่ตื่นทันทีนะครับ ว่าเช้าเนี่ยเชื่อไหมฮะว่าออกมาตั้งแต่ตี 5:30เนี่ย เมื่อคืนนี้ผมหลับไปตอน ประมาณ3 ทุ่มแล้วเกิดตื่นขึ้นมาตอนช่วงประมาณตี 3นะครับพอตื่นขึ้นมาตี 3เนี่ยมันไม่ง่วงแล้วความรู้สึก ทีนี้เนี่ยคนในบ้านเนี่ยก็ยังไม่ได้หลับเลยนะครับแต่ว่าก็เลยชวนกันเล่นๆว่าเอ้ยเดี๋ยวเช้าแล้วไปเที่ยวบางแสนกัน
นั่นไงเล่น
ชวนกันเล่นๆนะตอนแรก ผลปรากฏว่า มีทุกคนบ้าจี้หมดเลยในบ้านนะครับก็เลย เป็นที่มาของการที่ออกมาตั้งแต่ตี 5:30เลยเมื่อเช้าแล้วก็มาแวะที่บางแสนนะก็ไปเก็บบรรยากาศที่บางแสนแล้วก็ไป ทานอาหารมาแล้วนะครับแล้วก็ที่นี่ก็มา โดยความที่ไม่ได้ตั้งใจนะที่ทำฟาร์มดีคาเฟ่แห่งนี้นะครับ ก็แวะมาจิบกาแฟแล้วก็พาเด็กๆมาทำกิจกรรมที่นี่นะฮะมาปั่นจักรยานมาให้อาหารสัตว์อะไรพวกนี้ ได้ดื่มกาแฟที่รสชาติเข้มข้นเนี่ยเข้าไปเนี่ยก็ถือว่าสดชื่นดีนะก็
เอามาวินเอาไป
มีแรงที่จะ เดินทางต่อกันแล้วนะครับเดี๋ยวให้น้องมาสเตอร์ทานเฟรนช์ฟรายก่อนนะครับเพื่อนๆนะครับ อันนี้ที่แม่ใหม่ ซื้อมานะครับจะเป็นโดนัท ชิ้นเล็กๆนะฮะก็ชิ้นไม่ใหญ่ประมาณ1คำต่อชิ้น
ป้ามันไม่ติดเลยอ่ะ แม่ครับมันไม่ติดเลยอ่ะ
ชิ้นละ10 บาทนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามีสั่งเฟรนช์ฟรายไปกินเล่นๆแล้วก็ถุงทองด้วยนะครับนี่เป็นถุงทองที่สั่งไปนะก็6ชิ้นประมาณ100บาทอันนี้คือเฟรนช์ฟรายที่สั่งไปนะครับจำราคาไม่ได้น่าจะ80-90 บาทอะไรเงี้ยแล้วก็น้องมาวินเนี่ยไปเอาที่ระบายสีมา ระบายได้ด้วยนะฮะน้องมาวินซื้อมาเท่าไหร่ครับ40 บาทไม่แพง้
โอ
นะเด็กๆชอบมาก
ด้วยเลยเจ้าหมี
ดูเจ้าหมีของน้องมาวินที่ระบายสีออกมานะน้องมาวินโชว์หน่อยครับหันมาโชว์หน่อยว่าหน้ามันเป็นไงมั่ง
เป็นแบบนี้นะตลกนิดหน่อย
ตลกนิดหน่อยโอ้โหไม่นิดนะครับดูแล้วตลกเยอะเลยครับ
ไหนไหนหันตูดให้ดูดิ มีขี้ด้วย
โอ้ยมีขี้ด้วย
ตัวถุงทอง
โอ้โห สำหรับวันนี้นะครับที่เรามาเที่ยวที่ทำฟาร์มดีจังหวัดชลบุรีนะครับผมก็สนุกสนานมากนะเด็กๆก็ได้มาขี่จักรยานด้วยกันนะครับลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวก็ไปเที่ยวที่อื่นนะครับ
โอเคครับน้องๆเดี๋ยวฝากกดติดตามช่อง Vinter Story ด้วยนะครับ
บ๊ายบายครับไปแล้ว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 
บ๊ายบาย ไปไปไปบ๊ายบายเพื่อนบ๊ายบาย